สวัสดีค่ะเด็กๆและท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้อาทิตย์นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ในหน่วยของสีสันสดใสกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆฝนตกช่วงนี้นะคะ ลูกๆต้องรักษาสุขภาพด้วยอย่าไปโดนฝนสำหรับวันนี้นะคะครูโบจะให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ประเภทของสี เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าสีที่เราได้พบเจออยู่เนี่ยมีกันทั้งหมดกี่ประเภท ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเตรียมตัวเลยค่ะ
โลกสวยด้วยสีสัน เรื่อง ประเภทของสี
ฝนหยุด ท้องฟ้าดูสดใส ละอองน้ำเย็นชื่นใจ สีสันเต็มท้องฟ้า เจ้าสายรุ้ง น้องน้องเคยเห็นกันไหม บนท้องฟ้านั่นไง สดใสสวยเพลินตา สายรุ้ง มีเจ็ดสีกลมเกลียว สีม่วงสีครามสีน้ำเงินและสีเขียว ตามด้วยสีเหลือง สีแสด และสีแดง เจ้าสายรุ้ง เจ็ดสีสวยสดใส บนท้องฟ้านั่นไง สดใสสวยเพลินตา สายรุ้ง มีเจ็ดสีกลมเกลียว สีม่วงสีครามสีน้ำเงินและสีเขียว ตามด้วยสีเหลือง สีแสด และสีแดง เจ้าสายรุ้ง เจ็ดสีสวยสดใส บนท้องฟ้านั่นไง สดใสสวยเพลินตา
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน เด็กๆจะเรียนในหน่วย โลกสวยด้วยสีสัน เรื่องประเภทของสี เด็กๆลองมองไปรอบๆตัวสิคะ ว่าสิ่งต่างๆรอบตัวของเราเนี่ยประกอบไปด้วยสีสันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสีของท้องฟ้า หรือว่าสีของดอกไม้ที่อยู่ในสวน ก็มีมากมายหลายสีเลยใช่ไหมคะ ซึ่งสีจะแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันค่ะ ได้แก่ สีจากธรรมชาติ และสีที่มนุษย์สร้างขึ้น วันนี้เด็กมารู้จักกับสีทั้งสองประเภทนี้กันค่ะ ประเภทที่1 สีจากธรรมชาติ เป็นสีที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เช่น สีของรุ้งกินน้ำ หรือจะเป็นสีของท้องฟ้า และสีของพืช เช่น สีของต้นไม้และดอกไม้ ที่มีสีสันหลากสีค่ะ ต่อไปเป็นประเภทที่2 สีที่มนุษย์สร้างขึ้น ได้จากการสังเคราะห์เพื่อใช้ประโยชน์ในงานต่างๆ เช่น งานศิลปะ งานอุตสาหกรรม และใช้ในชีวิตประจำวัน ยกตัวอย่างเช่น สีน้ำ สีโปสเตอร์ สีเทียน สีไม้ที่เด็กๆใช้ในงานศิลปะ หรือว่าจะเป็นสีทาบ้าน สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสีที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อลูกได้ดูคลิปของครูโบไปแล้ว ประเภทของสี ใครตอบครูโบได้บ้าง มีกี่ประเภทเอ่ย 2 นั่นเองใช่ไหมคะ ประเภทของสีก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 ประเภท ก็จะเป็นประเภทที่ได้จาก ธรรมชาติ และ สีที่มนุษย์สร้างขึ้นใช่ไหมคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ครูโบให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของสีกันแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ